สวัสดีพี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ได้เข้ามาเบิ่งสวนคุณแม่พรแสวง ได้ตามกันมาอีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้พี่น้องคะ มาเบิ่งสวนอันอีกแปลงหนึ่ง สวนแปลงนี่อัน 25 ไร่ 25 ไร่นี่ก็ปลูกหลายๆ อย่างคือกัน ปลูกงัวอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกงัวคือเก่าพี่น้องจ๋า เมื่อ 8 ปีที่แล้ว คุณแม่ปลูกไม้สักกับไม้ยูงไว้ในนี่ แล้วก็ปลูกยางอัน 7 ปีพี่น้อง ปลูกยาง ปลูกไม้สักก่อนไม้ยาง ปลูกอันไม้สัก 2 ปีแล้วจั่งได้มาปลูกไม้ยางนะพี่น้อง รวมเบิดแล้วกะไม้สักก็ 8 ปีแล้ว แต่ว่าไม้ยางนี่ 5 ปีเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะมาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้กอนี่เป็นหน่อไม้ไผ่หวานพี่น้อง หน่อไม้ไผ่หวานเนี่ย อันทางคนจีนเนาะ คนจีนเขาจะเลือกกินนะพี่น้อง เขาว่าอันหน่อไม้ไผ่หวานนี่ ถ้าให้มันแซ่บ ถ้ามีความแตกต่าง เขาบอกหน่อไม้ไผ่ตงมันจะแซ่บกว่า แต่ว่าคุณแม่ก็เลือกบ่เป็น แต่ฮู้ว่า อันรู้ว่าพันธุ์แต่ละพันธุ์น่ะนะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนั่นคือคุณแม่เป็นคนมักกินหน่อไม้เนาะ ก็คือแซ่บทุกสายพันธุ์ล่ะ ที่นี่ก็จะให้เบิ่งนี่หน่อไม้ความแตกต่าง อันนี้คือจะเป็นหน่อไม้ไผ่หวานเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มันมีอีกปลูกสองกอ เป็นหน่อไม้ไผ่ตง หน่อไม้ บ่ทันได้ฮู้ว่ามันออกหน่อบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ว่านี่ตอนนี้สิพาย่างพี่น้อง ไปเบิ่งต้นมะเงาะ ย่างลงไป ไปเบิ่งต้นมะเงาะกับต้นไม้ยูง คุณแม่บ่ได้มา 2 เดือนล่ะ บ่ได้มา 2 เดือนละซะ มันยังอยู่บ่ สิไปเบิ่งก่อน เขาตัดไม้ยูงไปขายแล้วก็บ่จัก ตามกันไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันไม้ยูงก็ปลูกมา 8 ปีแล้วพี่น้อง นี่หน่อไม้กอนี่มันบ่ออกพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ตง อ่ะ พี่น้องคะ คุณแม่จะพาย่างตามไปในป่าในดงเด้อ มาผู้เดียวอีกละค่ะ พี่น้อง เออ มาผู้เดียวมาเบิ่งสวน ปลูกมะเงาะไว้พี่น้องคะ ปลูกมะเงาะไว้อยู่ริมห้วย ที่นี่ก็บ่ฮู้เนาะ ก็เลยย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สวน 25 ไร่ แปลงนี่พี่น้อง มึงติล่ะ หกบ่เห็นหยัง เห็นแต่ต้นยางที่มันใหญ่ขึ้นมา ต้นไม้ที่มันใหญ่อันจะมองเห็น บักสะตอพี่น้อง สะตอ สะตอเห็นบ่ ต้นสะตอบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง นี่ต้นบักใหญ่มัน เงาะกำลังดอกพี่น้องกำลังเป็นลูกแต่บ่ทันสุก พี่น้องคะนี่ ต้นไม้ยุ่งพี่น้องคะ8 ปี เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นไม้ยุ่ง8 ปีจ้า แม่มีต้นไม้ยุ่งอยู่ ต้นไม้ยุ่ง ปลูกไว้อยู่นี่11 ต้นพี่น้องทั้งเบิดนั่น ไม้ยุ่ง นี่ไม้ซักนี่กันนี่ ไม้ซัก8 ปีเที่ยงกันกับต้นไม้ยุ่งอยู่นี่ กำลังหน่วยดิบๆคุณแม่พามาเบิ่งหมักเงาะปลูกไว้เมื่อ8 ปีที่แล้ว กำลังติดลูก ติดหน่วย อัน ทั้งเทิงนั่นพี่น้อง ทั้งเทิงนั่นจะเป็น ไม้ยุ่ง8 ปีใบมันเป็นห่ม แม่ปลูกไว้11 ต้นได้อยู่ในนี้ นี่ละ ต้นไม้ยุ่งให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ทั้งเทิงมันจะเป็นห่ม คุณแม่ก็เอาไม้ยูงมาปลูก 11 ต้นพี่น้อง 11 ต้น ในขณะที่ปลูกนั้น กรมป่าไม้ยังบ่ทันได้ให้ปลูกเด้ค่ะ ยังแบบว่า ยังบ่ทันได้คิดว่า อันยังเป็นไม้สงวนอยู่นะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ปลูกไว้ว่า คือคุมื้อนี้เดินณรงค์ให้ปลูกต้นไม้เนาะ คุณแม่ก็คิดจังใดก็บ่ฮู้ ได้มา 11 ต้นพี่น้อง ได้มา 11 ต้นก็เลยมาปลูกไว้ในบริเวณนี้ มันก็จะเป็นฮ่มไม้ยูง มาที่นี่เนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็หลักๆ ก็สวนแปลงนี่ก็ 25 ไร่ ปลูกงัวเดิมๆ ปลูกเงาะ ปลูกหมากนาว ปลูกหน่อไม้ไผ่หวานกับไผ่ตง ไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่หวานแล้วมันกะบ่มีหน่อ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่ตง จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่ตง แล้วก็คันมันมีก็จะเอากลับบ้าน แต่ว่าถ้าว่าขายราคาเนาะ ระหว่างหน่อไม้ไผ่หวานกับหน่อไม้ไผ่ตง หน่อไม้ไผ่ตงจะขายดีกว่าเด้พี่น้อง สำหรับภาคใต้ คือเขาบอกว่าหน่อไม้ไผ่หวาน มันก็จะหวานๆ แต่ไผ่ตงน่ะมันจะออกปะแหลมปะแหลม มันจะแซ่บกว่าเขาว่านะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าชอบกินหน่อไม้ คือคุณแม่เนี่ย จะกินได้ทุกพันธุ์ ดีเบิดทุกพันธุ์พี่น้องคะ ที่นี่กะได้เวลาแล้วพี่น้อง นี่ละ ไม้ยูง 11 ต้น 8 ปีค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิง ไปนำกันพี่น้องคะ อยู่ดีมีแฮงก็ได้เข้ามาเบิงเป็นเพื่อน อ่ะ ได้ถุงใบหนึ่ง ถุงนี่กะจะมีใบขับขี่พี่น้อง บ่มีตังหรอกค่ะ มีใบขับขี่กับแว่นตา แล้วก็ถุงมือ เนี่ย ไปนำกันเพื่อได้หยัง เมือบ้าน พาพี่น้องหาสมบัติในป่านี่ล่ะ มูลค่าของต้นไม้พะยูง เห็นเขาว่ามันแพง แต่คุณแม่ก็บ่ฮู้ ถ้าเบิ่งอนาคต ตอนนี้ได้ 8 ปี ไปเด้อพี่น้องเด้อ 11 ต้น 8 ปีพี่น้อง 11 ต้น ต้นซ้ำนี่เด้อ 8 ปี ไม้ยูง ไปคิดจะปลูกเนาะพี่น้องเนาะ มักนาวนี่มันเป็นมักนาวแป้นพี่น้อง มักนาวอันบ้านๆ ที่ว่าตำบักหุ่งนั้น เขาใส่ทั้งหน่วยนะพี่น้อง มันจะหอม ไป พี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้อีกกอนึง ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้ อย่างที่ไปนี่ละกอหน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้แล้วก็สิเมือเด้ ถ้ามันยังก็สิได้เอาเมือ พี่น้อง เจอแล้วหน่อไม้ พี่น้องคะ ไอ้ต้นนี้นั่น หน่อไม้ไผ่ตง ที่เว้ามาเนี่ยก็คือหน่อไม้ไผ่ตงพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ตงกับหน่อไม้ไผ่หวาน อย่างคุณแม่บอกว่าหน่อไม้ไผ่หวานวังหันไปเบิ่งแล้วมันบ่มีหน่อ แต่นี่มาเห็นหน่อหนึ่งพี่น้องนี่ หน่อหนึ่ง หน่อมันใหญ่ มันเป็นหน่อไม้ไผ่ตงพี่น้อง นี่ เดี๋ยว อันนี้นั่น ไผ่ตงมันจะใหญ่ คุณแม่สังเกตเนาะ สังเกตเรื่องพันธุ์ แล้วก็สิเว้าให้ฟังพี่น้อง อ๋อ หน่อไม้ไผ่หวานน่ะ ลำมันจะเล็กๆ พี่น้องคะ อันนี้หน่อไม้ไผ่ตง ไผ่ตงนี่ ถ้าว่าเฮ็ดแคเฮ็ดหยังคือสิใช้ได้ คือสิอันเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์จะได้ดีกว่า แต่ว่าหน่อมันจะแซ่บกว่าเด้พี่น้อง ซ่าอันลูกค้าหรือว่าคนที่ได้กินหั้นนะพี่น้อง นี่ได้หน่อหนึ่งพี่น้อง ไผ่หวานน่ะบ่ทันได้ออก ไผ่ตงออกเลยนี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะสิเอาได้ หน่อใหญ่แท้บัดนี้ เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดหน่อ เอายากแน่อยู่ เดี๋ยว บ่เกินความสามารถดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เกินอยู่บ่ความสามารถ เฮ็ดไปจ่มไปเด้อพี่น้อง สิจ่มเรื่องเล่าเว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่ลูกสี่ ลูกคุณแม่เฮ็ดแบบนี้บ่เป็นจักคน คนโตกะ ตอนนี้ก็อยู่阿拉斯ก้า ไปจากชิคาโกไปเมื่อวาน จากชิคาโกไป阿拉斯ก้า แล้วก็คนที่สอง ไอ้คนที่สองก็อยู่มาเลเซีย คนที่สามก็อยู่มาเลเซีย คนที่สี่คนสุดท้องพี่น้อง ก็ไปอยู่阿拉斯ก้าเหมือนกัน ไปเบิดแล้วพี่น้องคะ ไปอยู่ไกลๆ ต่างประเทศเบิดละ ยังแต่แม่นี่ละ ขุดคุ้ยอยู่กับต้นหมากหน่อไม้ อ่ะ เว้าจบแล้วบัดนี้ เมื่อย <laughs> เมื่อย เมื่อยจากเอาหน่อไม้ เว้าจบแล้วพี่น้อง เมื่อยจากที่ว่ามันเอายากนี่ ก็เลยสิมาเฮ็ดต่อ เอาให้มันได้ บ่เป็นหยัง บ่เกินความสามารถดอก ลูกก็เรียนจบเขาก็ไปเหตุการณ์เหตุงานเขาพี่น้องจ๋า คนที่เป็นแม่เป็นพ่อก็อยู่ติ อุ้ยคือมันหน่อใหญ่เลยเฮ็ดจังไดล่ะสิเอาได้เบิด เบิดอยู่บ่นอ เดี๋ยว ย่านมันหัก เฮ็ดหยังดีหน่อไม้หน่อนี่ หน่อไม้ก็บ่แพงเท่าใดดอก อยู่แมคโครโลละ 30 บาท เดี๋ยวมันก็บ่ภูมิใจ มันได้มาหาเองเอาเอง คือจั่งมันมีความสุขนะ โอ้ เดียวอีหลี หน่อไม้หน่อเดียวอีหลีพี่น้องคะ อุ้ย มันเป็นถางป่า เพิ่นเอาหน่อไม้หน่อเดียว พี่น้องคะ น้อง มันเป็นถางป่า หน่อไม้หน่อเดียวก็ได้ หน่อไม้ยักษ์ อุ้ย จักโลเลยบัดนี้ อุ้ย มันจักโลพี่น้องนี่ มันจักโล มันจักโล มันคือใหญ่แท้ <laughs> ไปได้หน่อไม้หน่อเดียวก็พอแล้วพี่น้อง กลับบ้าน <laughs> อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้อง หน่อไม้หน่อเดียวก็หลายเติบล่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ได้มาติดตามคุณแม่ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ที่ได้มาติดตาม ไป ได้เวลาแล้วกลับแล้ววันนี้ หน่อเดียวกับเมื่อยตัวนอใหญ่ ได้เวลากลับแล้วพี่น้องคะ